เอาละครับมีอาชีพมา หนึ่งแสนบาทเลยนะครับให้กับกังปีน้อยโอ้ทีมงานสั่งให้เดินเบียดปล้ำในอย่างเดียวนะครับอยู่นอกนี่มีสิทธิ์โดนเจาะยางได้อีกนะครับยกนี้ก็เดินตั้งแต่ต้นยกเลยมาดูว่าเพชรสองห้ามาชกในเกมตั้งรับจะเป็นอย่างไรนะครับนี่นะครับแม่ไม่มีตกใจด้วยนะครับมีลูกดักแทงซ้ายแล้วก็คาเอาไว้ตีกันไม่ถนัดนี่กรรมการต้องแยกก่อนครับ
อ่ะกังปีน้อยก็จะชกในเกมของตัวเองนะครับเพราะว่าแหมถอยแล้วโดนเตะขา ต้องเดินติดตัวครับอาศัยความใหญ่แล้วก็อาชีพหลักนี่หน้าบ้านที่อุบลแขวนป้ายนะครับว่ารับจ้างตีเข่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ แต่ว่าวันนี้ตีได้หรือไม่ได้ครับเพชรสองห้านี่ประเภทเปรียวครับแล้วก็อาวุธมวยหลากหลายเอาโดนแทงไปเหมือนกันแข้งซ้ายครับ ดักแทงไว้ตั้งไว้แทงเข่าไปครับเพชรสองห้า อ่ายกยกได้ไม่ได้ครับกังปีน้อยอย่าอย่าอย่าซึมนะครับแหมถ้าซึมนี่โอกาสโดนถล่มมีสูงครับ
อ้าวโอ้ย โอ้ยมา ทักไม่ดีครับโดนชุดนี้เข้าไปกลางปีโอ้ยนี่ครับ มาจบยกสามเลยครับโอ้โหกำลังเปิดเกมทำท่าดีแล้วครับ โอ้โหวันนี้ มา ถือว่า ดุเดือดอีกหนึ่งคู่เลยครับคุณหมอเจียศักดิ์ปุภาชาติก็ขึ้นไปดูแลแล้วครับ อ่าก็เต็มที่แล้วครับโอ้โหแต่ว่าวันนี้ต้านเจ้าเพชรสองห้าไม่ไหวครับดู นี่ครับผู้ชนะของเรานะครับ ไฟแดงเพชรสองห้า ที เอ็น Diamond Home ครับ วันนี้เอาชนะน็อกกังปีน้อยสิทธิ์ออสพิบูลไปในยกที่สามนะครับอ่า โอ้โหนี่ครับอ่ะเดี๋ยวดูครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
ดูว่าจังหวะมาโดนท้องก่อนนะครับแล้วก็หยุดนี่แหละครับมาดูภาพช้าๆกันอีกทีนึง เดินทำดีนะครับกำลังจะแทงดีๆโอ้มาโดนแทงนะครับนี่นะครับแทงขวาเม็ดนี้นะครับแล้วก็มาโดนจิ้มลำตัว กับซั่วเข้าไปอีกทีหนึ่งโอ้โหเรียบร้อยนะครับสุดจะทนแล้วครับกรรมการยุติการชกชุดนี้เลยครับ
นี่ครับ ไปพลาดก่อนแล้วครับโอ้โหอาจารย์วลินก็นี่ครับหา save save นักมวยครับเพื่อความปลอดภัยครับ โอ้โหพอได้จังหวะปุ๊บแกฉายชุดใหญ่เลยครับ